เฮ้ยเพื่อน เอ็งช่วยอธิบายข้อนี้ให้กูฟังหน่อย
ข้อไหน
ข้อนี้ เอาแบบสรุปง่ายๆนะ ไม่ต้องอธิบายเยอะกูปวดหัวว่ะ
อ๋อ ได้เลยมา โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า เดินสายป้อนจากตู้ MDB ไปที่ตู้ DB ระยะทางเดินสาย 120 เมตร โหลดที่ตู้ DB มีขนาด 100 แอมป์ ใช้สาย XLPE ติดตั้งแบบกลุ่มที่ 7 ถ้ากำหนดให้มีแรงดันตกในสายไม่เกิน 3% จะต้องใช้สายป้อนขนาดเท่าใด
โห แค่โจทย์กูก็เริ่มมึนหัวแล้วนี่
เอาง่ายๆนะ ข้อนี้เขาให้หาขนาดสายไฟ โดยสายไฟต้องมีค่าแรงดันตกไม่เกิน 3%
อ๋อ พูดแบบนี้แต่แรกก็เข้าใจไปนานแล้ว
เพื่อความรวดเร็วนะ ข้าขอใช้ตัวช่วยแล้วกัน ก็ไม่ยาก เริ่มจากไปเลือกกลุ่มติดตั้งก่อน เลือกเป็นกลุ่มที่ 7 แล้วก็กรอกกระแสโหลดลงไป เอ๊ะ กระแสโหลดเท่าไหร่นะ
100 แอมป์ไง ก็เขียนอยู่หยกๆ
โอเค คลิก CB ก็จะได้ขนาดเบรกเกอร์ออกมาแบบนี้ จากนั้นก็ไปเลือกประเภทสาย ตรงนี้เลือกเป็น XLPE แกนเดี่ยว แล้วก็ไปคลิกเลือกสายอีกที เลือกสาย CV ต่อไปก็ไปเลือกการวางสายในรางเคเบิล เลือกเป็นอะไรอ่ะ
จะไปรู้ได้ไงล่ะ ก็โจทย์มันไม่ได้บอกมานี่หว่า
อ่ะ งั้นเลือกแบบสายเว้นสายแล้วกัน ตัวนี้
ทำไมเลือกตัวนี้วะ
ก็ลองเลือกสุ่มๆไปก่อน เดี๋ยวถ้าเฉลยมาไม่ตรงค่อยมาเปลี่ยนตรงนี้ใหม่อีกทีก็ได้
อ๋อ เออเออเออ
เสร็จแล้วคลิกโอเคตรงนี้ ได้ขนาดสายมาแล้ว ต่อไปเราก็มาเช็คดูว่าแรงดันตกเกิน 3% หรือเปล่า คลิกสวิตช์มาทางนี้ กรอกระยะทางลงไป ระยะทางเท่าไหร่วะ
ระยะทางสายก็ 120 เมตรเนี่ย มึงนี่ลืมไวจริง
กูเช็คดูว่ามึงตามกูทันไหมเท่านั้นแหละ
ๆ เออเออต่อเร็ว
กรอก 120 เมตรลงไปเสร็จแล้วก็คลิกตรง VD ดูตรงนี้ แรงดันตกได้ 4.8% เห็นไหม แสดงว่าใช้สายขนาดนี้ไม่ได้
เออ แล้วไงต่อวะ
ก็ไปเลือกขนาดสายให้ใหญ่ขึ้น คลิกตรงนี้ สมมุติเอาสาย 35 แล้วกัน แล้วก็มาคลิก VD เหมือนเดิม
ยังเกินอยู่
งั้นก็ไปเลือกสายให้ใหญ่ขึ้นอีก เอาเป็นสาย 50 เลยแล้วกัน อ่ะ กด VD
นี่ไง ไม่เกิน 3%แล้ว สรุปเลือกสาย 50 ใช่ไหมวะ
ใช่ใช่ ถ้าไม่แรงดันไม่เกินตามที่โจทย์กำหนดก็เลือกขนาดนี้ได้เลย
อ๋อ ไหนไหนไหนดูในตัวอย่างที่เขาทำสิ เขาเลือกขนาดเท่าไหร่วะ เฮ้ย ตรงเป๊ะเลย แรงดันตก 10.8 โวลต์เท่ากัน เลือกสาย 50 square มิล อ๋อ เออเออเออ กูเข้าใจละ ขอบใจว่ะเพื่อน